สวัสดีครับ พบกับร้านเปลี่ยนยางขอบประตูรถยนต์นะครับ วันนี้ผมจะติดตั้งของ นาวาร่านะครับ ปี 2012 ยางขอบประตูที่เราเปลี่ยนเข้าไปนะครับ จะเป็นยางที่มี นวมหนากว่าเดิมนะครับ คุณสมบัติก็คือจะช่วย ทำให้ประตูปิดแน่นขึ้นนะครับ แล้วก็ช่วยลดเสียงจากภายนอกเข้าห้องโดยสาร ยาง ขอบประตูที่เปลี่ยนนะครับ จะเป็นยางที่ติดอยู่กับตัวรถนะครับ ส่วนติดอยู่ที่บานประตูอันนี้จะเป็นงานเฉพาะรุ่น เราจะไม่ได้เปลี่ยนนะครับ การติดตั้งก็ไม่ยากนะครับ ลูกค้าสามารถติดตั้งเองได้ครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับผม สวัสดีครับ